ที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา อ่ะ สวัสดีพี่น้องนะครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม พาพี่น้องมายืนที่ข้างอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่กำลังสร้างใหม่ ตรงนี้ครับเป็นบ้านหินลับ กุดสิม หินลับ บ้านหินลับครับผม กุดสิมอยู่ตรงโน้นครับ หินลับอยู่ตรงนี้ครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นจุดกึ่งกลางกันนะครับผม ระหว่างบ้านกุดสิมกับหินลับนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูครับ เป็นอำเภอเมืองนะครับผม อำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับ โอ้ มาวันนี้ มีแคทตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ 320 320D ครับ มาวันนั้นไม่เห็นนะครับ แคทคันนี้ แคทคันนี้คุ้นๆ ครับ ไม่รู้ว่ารถใคร ก็ฮิตาชิเหมือนเดิมครับ นี่ก็ซานี่ ซานี่สองตัวครับ นี่ก็ซานี่ครับ นี่เสียงตับตับตับอยู่นี่ นี่โกลังใหม่ครับ หลิวกง รถแยกครับ เอาเมื่อกี้อยู่ฝั่งโน้นครับ ขับรถมาทางฝั่งนี้ครับผม นี่ ดูสายงัดเหมือนเดิม สายงัด สายงัด ยังไม่มีใครมาตักขึ้นไปเลยครับนี่ แยกเสร็จก็วางไว้ที่เดิม เอา แตกมึงดู แตกบ่ โอ้ มันจะแตกบ่พี่น้อง มันจะแตกบ่ หรือว่าจะแตกไหม ร้าวยัง ร้าวยัง โอ้ ไม่ร้าวครับ ร้าวแล้วแต่ไม่แตกครับ ป๊าด บ่ยอมแตกเลยบ่โกะ บ่ยอมแตกเลยครับก้อนนี้ มันต้องเอาลมแบบเครื่องแอร์ครับ แบบเครื่องแอร์ที่เราเจาะน้ำบาดาลครับ มาติดตั้งอีกตัวหนึ่งครับ ให้แมคโครนี่ลากสายไปเลย เอาระบบหัวเจาะน้ำบาดาลครับ มาใช้ครับ ผมว่าน่าจะแรงดีกว่านี้ครับเนี่ย อันนี้มันยิงแบบรอบช้าๆ ครับ แต่ถ้าเป็นระบบหัวเจาะของน้ำบาดาลนะครับ ดังนี่ ตัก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  พุ้นล่ะพี่น้อง เร็วขนาด รอบจัดครับ ได้กัว แล้วไปเลย ฮะ เลิกงานไป เลิกงานไป ฮะ เจ้ 5 โมง 6 โมง มันยังพักเครื่องมันบ่ ฮะ
แม่น
พักเครื่องมันบ่
แม่น
พักเครื่องมันบ่ มันฮ้อนบ่
ฮะ
มันฮ้อนบ่
แม่น มันฮ้อน มันบ่ค่อยแตก
อีหยัง อันนี้มันฮ้อนแม่นบ่เนี่ย ตัวนี้ หัวมันฮ้อน คันหัวมันฮ้อนมันสิบ่แฮงบ่ โอ้ ป๊าด เรามาดูใกล้ๆ นี่มันไม่ใช่เล็กๆ นะครับนี่ เหล็กตัวนี้เท่าขาคนนะครับ เท่ากับน่องเรา น่องคนน่ะ ใช้เหยียบยิ่งวะ ตัวเหยียบมา นี่ ใส่ลงไปแล้วเหยียบเลยมา ตำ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 เลย เข้าบ้านบ่มื้อนี้
ครับ
เข้าบ้านซุมื้อ
ครับ ซุมื้อ
ป๊าด ห้องรถมึงแหม
ฮะ
มึงคือแต่งโรแมนติกแท้
เอ้า มันแดดส่องเนาะ เฮ็ดจั่งใด
<laughs> มีฮอดสาดวะ <laughs> มีฮอดสาด พู้นอะ มีฮอดแนวสั่นหนูครับนะ แนวสั่นหนู
ขึ้นไปสั่นได้สามสี่ตัวอยู่
ฮะ
ขึ้นไปสั่นได้สามสี่ตัวอยู่
สั่นอยู่ไส
ทางพะเนียง
อ๋อ โดนมาได้ค่อยเย็นไปเนี่ย แต่ละเทื่อ ส่วนยามเว็นแดดฮ้อนๆ สิบ่ปานหยังบ่ ฮะ สิบ่ได้จอด แต่ละมื้อได้พอห้าก้อนบ่ <laughs> โก
บ่ฮอดดอก
ได้พอห้าก้อนบ่แต่ละมื้อ ฮะ <laughs> เบิ่งอยู่นี่มันสิบ่เฮ็ดหลายเดือนอยู่บ่อยู่นี่ นี่ โอ้ย งานสบายขนาดนั้น โกหลังไมค์ แต่ละมื้อมาก็มายืนได้อยู่หม่องเก่านี่แหละ
โอ้ย มายืนอยู่พุ้นล่ะ
ฮะ
มาก็เลย
หมุนได้อยู่หม่องเก่าเนี่ยเนาะ เหลียวเบิ่งไหม หมุนลูกขวาง ลูกขวางอยู่นี่ <laughs> เพิ่นสิขุนฝักนี่คือจั่งใด
แม่น
หรือแยกย่อยสลายมันก้อนน้อยหรือว่าจั่งใด ฮะ
จัก
ก้อนนี้ไงทุบออก อันจั่งซี้มันเอาแมคโครจมได้แล้วมันบ่นี่ซ้ำนี่
ได้แล้ว
กะว่าให้แยกออกให้มันก้อนซ้ำ
บ่ได้กะ มันแตกก้อนเท่าไหร่เอาเท่านั้นเลย
ว่าแต่มันแตกว่าติ ซื่อนี้มันมาแตกติ คือบ่แยกออกอีกก้อนนี่
แตก
ฮะ ป๊าด เป็นตาแก่นคักเนาะ แต่ว่าแยกตัวนี้รู้สึกว่ามันช้าวะ
ช้าอยู่
เนาะ มันต้อง แต่เก่ามันหลอดมันตัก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 กว่านี้นี่เนาะ นี่หลอดมันช้าไป เฉพาะตัวแยกนี่ครับ ตัวหนึ่งนี่ก็ราคานี้หลายแสนอยู่นะครับ น่าจะประมาณ 2-3 แสนนะครับ ตัวแยก หัวแยกเนี่ย 200,000 2-3 แสนอยู่ แพงครับ
เบิดแล้ว
ฮะ
เอาดีกว่านี้อยู่
อิหยัง อันนี้มันเบิดบ่
เบิดแล้ว สากกะเบือแล้ว
มันต้อง ที่จริงมันต้องแหลมกว่านี้บ่ เอาเข้าไปเจียใหม่มันแหลมบ่ได้บ่
เจียได้อยู่บ่
ฮะ
เจียได้อยู่บ่
เอา ยังมันเจียบ่ได้ มันก็เหล็กบ่แม่นบ่
เหล็กอยู่ บ่ได้เจียเจียเนาะ
มันสิเหลือบ่ ก็เอาแนวเจียเจียโลดเว้ยเนาะ
เจีย
ฮะ ตัดออกโลดแล้ว ตั้งบ่แฮงซื่อดอก ปกติเห็นเขาแยกมันดัง แต่ใส่มัน ตัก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 ปัว ตัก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 ปัว เห็นบ่
อันนี้บ่ปัวเนาะ
นี่มันตึงตึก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  เอาดูต่อครับ โห หลังไมค์จะเอาก้อนนี้ให้แตกครับ ไม่ยอมแตก เนี่ย มันคาครับ โอ้ อาจจะเป็นที่หินมันแข็งด้วยครับ สะเทือนนะครับ ว่าบ่แฮงก็สะเทือนไปเบิดนี่แหละ หม่องผมนั่งยืนอยู่นี่ครับ เทือนไปเลยนะครับ เอาเลย เอาเลย งัด งัดอีก แตกแล้ว หลายๆ คนบอกว่าใช้ริปเปอร์ดีไหม ผมว่าริปเปอร์ไม่ได้ครับผม ขนาดแยกยังงี้แหละครับ ริปเปอร์นี่ไม่ได้แน่นอนครับ ไม่แตกแน่นอน เอาทีละหน่อย องค์นุโก เอ้ย หยาบ นี่ โอ้โห เขาอยู่มาหลายล้านปีแล้ว เราจะมาทำให้เขาแตก มันก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันครับ โอ้ ต้องทะแยงครับ นี่ หัวหน้าบอกยังไงก็ได้ ขอให้มันแตกครับ งัดครับ งัด อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะดูครับ อ่างเก็บน้ำ โครงการใหญ่ครับเนี่ย ขุดลอก บ้านหินลับครับ กุดสิมหินลับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ